ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ผมฤทธิ์บ่าวเปื้อนฝุ่นนะครับผมสิมาแนะนำวิธีการปลูกข่านะครับ นี่ครับหลังจากข่าของยายฟองนะครับ ที่เพิ่นไปซื้อมานะครับ ผม มาประมาณสองกอก็เพิ่นซื้อกอประมาณพันนะครับ แล้วแต่ละทีนะครับบางทีก็ราคาบ่คือกันครับ นี่นะครับ โอเคครับเพิ่นครับปลูกแล้วนะครับ ผมครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีสวนพริกสวนหยังนะครับ
จึงสิเห็นเพราะว่ามันหก
โอ้ นี่นี่ครับข่าเพิ่นกำลังแตกหน่อครับ โอ้ เออนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
ของเราแล้วละหก
เออ โอ้มีสวนทุเรียนพร้อมครับนี่ครับ โอ้ยเป็นแต่ได้กินหน่วยของเพิ่นบ่เนาะครับเนี่ย โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้ยายฟองโอ้
เป็นของของแท้
แม่ฟองเนาะครับเนาะ
ของแท้ของแท้
โอ้แม่เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่ครับ
ปลูกข้าปลูกข้า
ปลูกข้าวบ่โอ้
ได้ปลูกข้า
แม่ปลูกหลายแล้วบ่ครับเนี่ย
ปลูกได้หลายแล้วสามสิบก็ ผมแล้ว
สามสิบกว่าขุมแล้วนะครับนี่นะครับการวิธีการเอาหุ่นเอาหญ้าออกนะครับ
เพราะว่าปลูกหกแน่นนะ
อืม
มีหอดสวนพริกเลย
โอ้ครับผม
ยายปลูกข้าปลูกพริกปลูกบักทุเรียน
ปลูกหลายอย่างเนาะครับเนาะงัวก็เลี้ยงเนาะครับเนาะ
ปลูกหลายอย่างผสมผสานกัน
โอ้ใช่แม่แม่ผมรบกวนพาเบิ่งวิธีการปลูกนี่ครับแม่แม่ปลูกแนวใด
มามาเบิ่ง เดี๋ยวสิยายยายสิพาปลูกหกๆนี่แหละว่าแต่ว่างามฝีมือดี
อืม นี่นะครับ
หลุมจักหน้อย
ขุดหลุมนะครับผมนี่ครับวิธีการปลูกครับผม
ปลูกส้ม
อืม
ยายปลูกส้มหญ้าเลยได้ยาย
อืมครับผม อันดับแรกเราก็มาปรับพื้นที่ก่อนนะครับขุดหลุมก่อนครับนี่ครับ อืม
พี่มาเบิ่งของยายปลูกมาปลูกก่อนนี่
แม่ปลูกได้ห้าก้อนแล้วบ่
โอ้ยหลายหลายนี่ กำลังเสียกอมาเบิ่ง พวกแม่ก็อดเอา
อืมนี่นะครับนี่นะครับ
โอ้ยังยังเอาพามาเนี่ยนะ ที่ปลูก
โอ้นี่นะครับผมเดี๋ยวยายฟองมันสิปลูกให้เบิ่งนะครับ นี่คือจากการเพิ่นปลูกไปนะครับเพราะว่าข่าแดงช่วงนี้เป็นข่าที่หายากแห้งนะครับ นี่ครับผม อ๋อนี่คือเพิ่นแกะเรียบร้อยเนาะครับแม่เนาะ
จ้า
โอ้ปลูกยังไงครับแม่บัด โอ้
ปลูกไปเด้
ขุดแล้วครับผมครับ
นี่ ค่ะเอาดินใส่จักหน่อย
อืมดินใส่
พวกแม่ก็อดเอา
เพิ่นว่าหกแน่ก็อดเอาเพิ่นว่า ก่อนสิพาไปเรื่อยเพิ่นว่าเริ่มต้นครับ
ทำนี่ก็แล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ
นี่
นี่ครับเพิ่นแยกมาไว้นะครับ มื้อนี้ซื้อมาจากกอครับแม่
สอง
สองกอบ่โอ้ขยายได้จักกอครับแม่คิดว่า
คิดว่าก็จะได้เก้าสามสิบพุ่นละ
อืม
ได้สามสิบจุดอก
ค่อยขยายไปเรื่อยเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้
ปลูกใหม่
ใหญ่แล้ว
มือใหม่เด้นี่
ขยันได้ครับเมื่อไม่ครับคุณน่ะสวนเรา จักหน่อยเรายาออกมันเอายาออกนี่แตกกอขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บ
สวย
อีกเจ็ดเดือนนี่เพิ่นเปิดจองเลยนะครับนี่ครับ ถ้าอยากได้มาเลยครับพิกัดบ้านโนนทรัพย์ครับยายฟ้องครับเพิ่นสิ ได้ครับแต่ว่าต้องให้มันใหญ่ก่อนได้ครับ
กำลังปลูกกำลังปลูก
อืม
ต่อไปก็สิสั่งจองคือทุเรียนนี่ละ
อ๋อ นี่นะครับวิธีการปลูกคือขุดหลุม ปรับพื้นที่นะครับแล้วก็แยกส่วนของคานะครับนี่ครับมันก็สิมีส่วนของมันนะครับนี่ครับ เราก็สามารถใส่เป็นกอหนึ่งได้เลยครับ นี่ครับ
ต้นหนึ่งมาหลายต้นดอกข้าวหมูพันพันมันมา แต่งเขาก็เอาสี่ห้าสองสามต้นสี่ห้าต้น
อืมครับผมนี่นะครับผม
โอเคแล้วกัน
โอเคครับผมนี่คือวิธีการปลูกง่ายๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้
เบิ้ง เบิ้งนี่เบิ้งของยายเบิ้งนี่บ้านนี่เบิ้งของยายเบิ้งปลูกแล้วนี่
อืม
สวยบ่
นี่นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิปรับหุ่นนะครับมัน
นี่ก็อดเอาหน่อยนะ
นี่ครับเดี๋ยวเพิ่นสิเอาหญ้าเอาหยังออกเด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าหากความเป็นจริงแล้วคือเขาให้ปรับสภาพดินเฮ็ดเป็นคู่เป็นหยังก่อนนะครับจังมาปลูกนะครับเพื่อเฮาสิบ่ได้มากำจัดหญ้ายากทีหลังนะครับ
แต่ว่าเราเอาเลยเลย
เอาคอยเปลี่ยนไป
มากง่ายๆ
โอเคครับผมครับยายครับมื้อนี้บ่รบกวนอะไรเลยครับขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับวิธีการปลูกข่า
จ้า
แดงนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ต้องการแห้งเนาะครับตอนนี้
เสียมาแห้ง
กระแสมาแห้งครับยายฟ้องเลยว่าบ้าว่าสิได้จับเงินแสนนะบัดนี้ละแล้วว่า
ปลูก ปลูกคือกันเหรอวะ
เราอยากได้ว่า
ยาย
เออ
สวยๆเลย
อันนี้คือสวนยายฟองนะครับนี่ครับที่เพิ่นกำลังปลูกอยู่ครับ เดี๋ยว อีกขั้นตอนต่อไปคือเฮามาเพี้ยน หญ้าเพี้ยนหยังนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับกำลังเพี้ยนเอานะครับผม ข่าแดงใหญ่เฮาครับนี่ครับ อืมนี่ครับ โอ้ผุนทั้งผลสวนเจเพ่นนะครับผุน นี่ครับ สิประมาณนี้ครับโอ้นี่นะครับต้นทุเรียนเพิ่นครับโอ้เพิ่นกำลังปลูกหลายเลยตัวนี้ครับ อืมนี่ครับนี่ครับ อืม ครับสวนทุเรียนเพิ่นครับ